Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you.
น้องๆคะที่อังกฤษเนี่ยเขามีช่องทางการเดินทางการจราจรมากมายไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือจะเป็นรถ tube รถไฟใต้ดินนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกรถไฟอะไรสะดวกสบายเต็มไปหมดเลยแต่ราคาเนี่ยก็ไม่เบาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญน้องๆก็ต้อง plan การเดินทางให้ดี เพราะว่าจะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินไปได้มากเลยละค่ะ และข้างหลังนี้นะคะก็คือคิวแท็กซี่หรือว่าที่นี่เราจะเรียกว่า cab ก็ได้ค่ะ เป็นคำสแลงนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน ที่สำคัญแท็กซี่ที่อังกฤษเนี่ยเขาจะพิเศษไม่เหมือนที่อื่น จะไม่มีแบบสีเขียวเหลืองแบบชมพูฟ้าบ้านเรานะคะ จะเป็นแบบสีดำไฮโซแบบนี้ค่ะ รูปร่างนี่เป็นเอกลักษณ์ ใครเห็นก็รู้เลยว่าเนี่ยแหละแท็กซี่ของอังกฤษค่ะ ข้างหลังก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศอังกฤษที่ใครมานะคะ ก็จะต้องมาเพื่อนี้เจ้านี่กันก็คือ Double Deck Bus หรือว่ารถบัสสองชั้นนั่นเองค่ะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคาเปิดกว้างให้แบบได้สูดอากาศแบบดีๆของที่อังกฤษนะคะแล้วก็เห็นวิวได้ชัดเจนมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่นะคะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ใครมาก็ต้องขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆค่ะ ตอนนี้พี่ขิมพาพี่แนนมาที่ Windsor Castle ค่ะ ห้ามอ่าน Castle นะคะ ชั้นต่ำค่ะลูกไฮโซเราต้องอ่าน Castle Castle ไม่มีเสียงตัว T เลยนะคะ เหมือน T เป็น silent letter หรือว่าอักษรเงียบนั่นเองค่ะ ตื่นเต้นจังเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน official residence หรือว่าเป็นที่พำนักอย่างเป็นทางการของ Queen Elizabeth the Second นะหรือว่าพระราชินี Elizabeth แห่งอังกฤษที่สองเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนี่ไหมคะ พี่ขิมเราไปเสียตัวอยู่ข้างในเป็นไงค่ะ
Baby. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you, baby.
Yeah.
Nothing on you, baby.
Not, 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 nothing on.
คิวแบบว่ายังกับแย่งกันของฟรีนะคะ จ่ายตังค์นะคุณน้อง Windsor Castle they are in line they are queuing สามารถใช้สองสำนวนนะคะ queuing สะกดตลกดีค่ะ Q U E U E to queue แปลว่าเข้าคิวไงคะ หรือว่า line up to line up ก็แปลว่าเข้าเป็นแถวเป็นเส้นนั่นเองค่ะ in queue in line ก็แปลว่าเข้าคิวเช่นกันค่ะ รอต่อไปก่อนนะ นานมาก ดูพี่ขิมไม่อยู่นี่เลย
Babe, not, nothing on you. I know you feel where I'm coming from, regardless of the things in my past that I've done.
Yeah.
Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none.
There's so much nonsense is on my conscience. I'm thinking maybe I should get it out. And I don't wanna sound redundant, but I was wondering if there was something that you wanna know.
Something that you wanna know.
But never mind that, we should let it go.
We should let it go.
Cause we don't wanna be a T V episode.
T V episode.
And all the bad thoughts, just let 'em go.
Go,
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 go. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you,
Not, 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 nothing on you.
babe.
น้องๆ คะตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ พระราชวังวินเซอร์สวยงามมากๆ เห็นด้านหลังนะคะ ที่นี่เนี่ยอลังการมากๆ แถมยังเป็นพระราชวังที่ใช้อยู่อาศัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะน้องๆ ที่นี่เนี่ยนะมีประวัติศาสตร์เก่าแก่มาก ย้อนไปถึงสมัยวิลเลียม the Conqueror คนเดียวกับคนที่สร้าง Tower of London นั่นเองค่ะ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของพระราชวังวินเซอร์นะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสามของพระราชวังหลักที่ราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเขาใช้อยู่อาศัยกันค่ะน้องๆ ที่แรกก็คือพระราชวังบักกิงแฮม ที่สองก็คือพระราชวังโฮลีรูดค่ะ ที่สามก็คือที่นี่นี่เองวินเซอร์แคสเซิลค่ะ น้องๆ คะ ตามป้ายนะทางนู้นนะคะ มีสถานที่ที่เราน่าจะไปเยี่ยมชมนะคะ ก็คือ State Apartment ซึ่งเป็นแบบที่อยู่อาศัยของแบบพระราชวงศ์อังกฤษค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นแบบห้องโถงสำหรับเก็บตุ๊กตาของสะสมของ Queen Mary ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยแต่เสียดายที่ข้างในค่ะเขาห้ามถ่ายวิดีโอถ่ายรูปก็ไม่ได้ พี่ขิมจะดูเผื่อน้องๆก็แล้วกันนะคะ
Not, nothing on you.
Nothing on you,
Not, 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 nothing on you, babe.
baby.
Not, nothing.
น้องๆ คะ ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับประเทศไทยของเราที่ว่ามีแบบการต่อสู้สงครามมากมายในอดีตนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่แบบบ้านเมืองสงบนะคะเขาก็จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายใช่ป่ะแต่ว่าเวลาที่มีสงครามขึ้นมาเนี่ยที่เนี่ยจะแบบถูกตรึงกำลังมีกำลังทหารสะสมมากมายเตรียมพร้อมสู้ค่ะ ซึ่งรูปแบบแบบนี้ก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
They might say hi, and I might say
ดีใจจังเลย ได้เข้าคุกแล้ว เย้ เรามาถึงคุกกันแล้ว
แต่ที่นี่แบบไม่ใช่คุกธรรมดาใช่ไหมคะที่นี่มันเป็นคุกแบบไฮโซเป็นคุกแบบ
ไฮโซ
modern มากๆ
ค่ะเป็นโรงแรมด้วยฝรั่งหัวใสค่ะ
ใช่ไหมคะ
แปลงคุกเป็นโรงแรม
โรงแรม
ก็มีพวกบ้านะคะ มาพักด้วยค่ะ
เช่นเช่นคะพี่แนนเช่นใครคะ
ดิฉันเองค่ะ
พวกเราแน่ค่ะ
ค่ะ
Beautiful girls all over the world.
Yeah. All over.
I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you,
Not, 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 nothing on you, babe.
babe.
Not, nothing on you.
Nothing on You,
Not, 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 nothing on you, babe. Not, nothing on you.
They might say hi, and I might say hey,
Hey.
but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you.
Not, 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 nothing on you, babe. Not, nothing on you.
Nothing on you.
Not, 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 nothing on you, babe. Not, nothing on you.
Yeah.
Everywhere I go, I'm always hearing your name. And no matter where I'm at, girl.
น้องคะ พี่แนนอุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะได้กลับบ้านแล้ว ดูดิคะคนเยอะมากเลยค่ะ อดกลับบ้านแล้วอ่ะเพราะนั่งวีวีตัวแสบเนี่ย ส่งตั๋วให้ไปโรมอีกค่ะน้อง ไม่รู้จะทันหรือเปล่า รีบไปก่อนนะคะ
You make me wanna sing. Whether a bus or a plane, or a car or a train, no other girls on my brain, and you the one to blame.
Beautiful girls all over the world.
Yeah, all over.
I could be chasing.